ดีครับผมอยู่กันในเกม KAIJU NO. 8 คลิปนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้านะครับอีเวนต์6ด่าน อีเวนต์เนี่ยชั้น 4 5 6เนี่ยมันจะเริ่มยากแล้ว ตัวละครชุดแรกอาจจะไม่พอคลิปเนี่ย จะเป็นไกด์ในการจัดทีม 2 ทีมในการเล่นอีเวนต์ซึ่งตอนเนี้ยอีเวนต์ที่มันมีการจัด 2 ทีมอ่ะมันจะมี 2 แบบ มันจะมีอีเวนต์อันนี้ ที่มี 15 ชั้น ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวว่างแล้วผมน่าจะมาปล่อย auto กับอีเวนต์แบบใหม่ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงที่อีเวนต์แบบเนี้ย เดี๋ยวผมคลิกเข้าด่านไปให้ดูก่อน อ่ะ เราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย มันจะมีธงอยู่ คือถ้าตัวละครตัวใดในทีมออกสนาม มันจะเปลี่ยนทีมใหม่ลงมาทันที แล้วก็ คืออีเวนต์เนี่ยให้กำจัดไคจูจำนวนตามที่มันกำหนด ซึ่งถ้ามีตัวละครเราออกสนามอ่ะมันก็จะเปลี่ยนอีกทีมหนึ่งลงมาทันที เราต้องเก็บไคจูให้ได้ 50 ตัวในข้อจำกัดของด่าน ซึ่งมอนในอีเวนต์เนี่ยมันจะไม่ได้เก่งมากนะ ไคจูอาจจะตีแรงแต่ว่ามันก็จะมี buff เกรดไม้ตายหรือนู่นนี่นั่นให้ อันนี้เป็น skill ที่มันให้ในอีเวนต์ ซึ่งตัวแบกอีเวนต์ประเภทเนี้ยก็จะเป็นลิน ตอนนี้มีแค่ลินแล้วก็พวกตัวที่เป็น damage หมู่หรือ damage slash ซึ่งตอนนี้ตัว official ของเกมอ่ะเขาบอกว่าให้ปั้นตัวสี่ดาวมาเล่นก็ได้เหมือนกัน ตัวสี่ดาว 3 ตัวที่แนะนำก็จะเป็น 3 ตัวนี้ มีคาฟก้าแล้วก็ ลุงกับ พ่อหนุ่มหัวเขียวที่เป็นตัวแท้งแต่สำหรับใครที่ตัวละครครบหรือว่ามีลินอยู่แล้วอ่ะแนะนำว่าปั้นลินตัวเดียวเลยลินเนี่ยตัวจบเลยสำหรับอีเวนต์เนี้ย โอเคแล้วทีมที่ผมใช้ผ่านใน ระดับความยาก 5 กับ 6 จะเป็นทีมเซตนี้ ทีมเซตนี้ทั้งคู่เลย ระดับ 5 กับ 6 ก็ทีม 2 เนี่ยจริงๆเราเปลี่ยนชางานเป็นตัวอื่นได้นะเป็น damage slash ตัวอื่นได้ เน้นตัวตีหมู่เยอะๆนะครับสำหรับอีเวนต์ประเภทนี้ซึ่งใน squad 2เนี่ยบอสมันจะเริ่มตีแรงขึ้นผมก็เลยแนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวโล่2ตัวก็จะง่ายขึ้นการเพื่อนแตกแล้วทีมแรกเนี่ยเป็น buff speed 2ตัวเพื่อจะเร่งให้ลินแบบ สาดกระสุนบ่อยๆแต่ในกรณีที่เราเล่นทีม ในอีเวนต์ประเภทเนี่ยเราต้องมาดูเงื่อนไขของตัวบอสแล้วก็ ลองเล่นด่านก่อนรอบนึงแต่หลักๆการจัด2ทีมแนะนำว่าให้มีตัวโล่ติดไว้ทีมละตัวแล้วก็ ตัว buff speed หรือว่าตัว buff เร่ง turn อย่างเชสเตอร์ แต่แล้วก็ตัว damage อีก2ตัวตัว damage 2ตัวเนี่ยแนะนำว่าเป็น slash 1ตัวเพื่อไว้เคลียร์ข้างช่วยเพราะไคจูในด่านมันจะมีตัวข้าง2ตัว เราควรมี slash ติดทีมไว้ตัวหนึ่ง ตัว slash ก็คือตัวที่ทำ damage 3ตัวได้นะครับ ซึ่งในเกมก็จะมีหลายตัวเลยจะมีทั้งคิโครุแล้วก็ โฮชินะแล้วก็เกนหลักๆเกมเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดหาตัวละครให้ได้เยอะๆ มันจะจัดทีมได้ง่ายแล้วก็จะง่ายต่อการปั้นตัว สุดท้ายเราต้องมานั่งปั้นตัวไว้หลายๆตัวเพื่อแบบจัดทีมในการเล่นอีเวนต์หลายๆแบบณปัจจุบันอ่ะอีเวนต์ที่ใช้2ทีมมันจะมีแค่2แบบก็คืออีเวนต์ไต่ area แล้วก็ Large Conquest Large Conquest เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์เคลียร์ไคจูไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้อีเวนต์เนี่ยตัวที่มันเป็นแบกอีเวนต์ได้จะมีแค่ลินในอนาคตอาจจะมีตัวที่มี skill คล้ายๆลินมาแบกอีเวนต์นี้แทนก็ได้ แต่ณตอนนี้ลินดูเหมาะที่สุด ถ้าเทียบกับตัวละครที่มีในเกม เพราะเราต้องเน้นศาสตร์ skill ให้มันกวาดไคจูไปเรื่อยๆได้ ซึ่งอีเวนต์นี้ถ้าเล่นให้ดูน่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงได้ มันเน้นต้องปล่อย auto ทิ้งไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ ถ้ากรณีไม่มีตัวโล่ก็ตัวฮิว ตัวฮิวนี่ก็ใช้ช่วยทีมได้นะครับ ในกรณีที่ไม่มีตัวโล่ แนะนำว่าให้ปั้นไว้ รวมๆตอนนี้อีเวนต์อ่ะมันยังเก็บได้ด้วยตัวละครชุดแรกอยู่สำหรับคนที่ไม่มีตัวใหม่
才能たちが育ちきる。
ก็เกมนี้ผมจะพยายามทำไกด์ออกมาเพิ่มให้ แต่ตอนนี้ก็ไกด์เรื่องการจัดทีม การปั้นตัวละครอะไรมีครบหมดแล้วในช่องนะ ในคลิปไคจู2-3คลิปที่ผ่านมา คลิปในเดือนนี้อาจจะลดคุณภาพคลิปลงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะทำคลิปเยอะขึ้นในเดือนนี้ ถ้าตัดต่อตรงไหนผิดพลาดก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกัน